สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่ครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสุ่มอืมเดี๋ยวนะครับ ของรางวัลนะครับ จากกิจกรรมศึกโอละเวงนะครับ ซึ่งจริงพี่ก็อยากจะบอกว่ามันก็ไม่น่าจะเรียกว่าสุ่มนะ เพราะว่ามันก็มีพอดีจำนวนเลยครับ แต่เราก็ดูกันแล้วกันครับว่าจะออกก่อนออกหลังแล้วกันนะครับ จะได้เป็นอุทาหรณ์ว่า ต้องมีกี่ใบนะครับ ถึงจะพอนะครับ เห็นเลยนะครับ ยังไม่ได้นะครับ นะครับ เราก็สุ่มต่อครับ ก็น่าจะตามคาดนะครับ เรียกล้างตู้กันเลยนะครับ อ้าวไม่ล้างนะครับ ได้ก่อนนะครับ กูจะดีใจหรือกูจะเสียใจวะเนี่ย ได้ก่อนล้างตู้นะครับ อืม มันก็คงหมดแล้วแหละ ไม่มีอะไรแล้ว บอกถ้าถ้าถ้ากูไม่มีพอล้างตู้นี่มันจะออกให้กูก่อนไหมวะเนี่ย โอเคครับ แล้วเดี๋ยว มันก็หมดแล้วนะครับ ก็ลุ้นอะไรต่อไม่ได้แล้ว มีแค่นี้เองนะครับ อืม ก็หมดกิจกรรมถามว่าพี่เก็บสะสมยังไงครับ จริงๆมันไม่ยากนะ ถ้าน้องดองพลังงานไว้ครับ ถามว่าดองในรูปแบบอะไรได้บ้าง อย่างพี่พี่ดองในรูปแบบเบาะแสครับ ดองไว้เป็นพันนะครับ ก็ใช้ถามว่ามันหมดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ รู้สึกจะหมดตั้งแต่วันที่ห้าแล้วครับ แล้วพี่ก็ซื้อเพิ่มนิดหน่อยครับ ประมาณ สองครั้งครับร้อยเพชรแค่นั้นแหละก็พอนะ ขนาดใช้ถ้าทำกิจกรรมในทั่วไปตามประจำวันด้วยนะครับ ก็ยังพอนะ คือถ้าใครสู้แบบกับตัวจริงมาตลอดครับ จริงๆของพี่โชคร้ายตอนเล่นครั้งแรกพี่ไม่รู้ไงว่ามันมีตัวจริงมันให้ของดีไงพี่แม่งเสือกไปไป ไปรับของตัวปลอมสามครั้ง <laughs> วันแรกเลย คือจริงๆถ้าน้องรับ สู้กับตัวจริงทุกวันนะครับ จนวันสุดท้ายนะพี่บอกเลยว่า น้องใช้แค่ว่าสู้ยี่สิบด่านประมาณ เกือบวันสุดท้ายอะครับ แต่วันสุดท้ายไม่ต้องลุยนะครับ ก็พอนะ พอที่จะสุ่มเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอืม เดี๋ยวนะ พอสุ่มสิบครั้งพอดีเลยครับ จริงๆแค่นี้เองแล้วก็เนี่ยครับ รับตรงนี้ให้หมดอะ มันก็พอแล้วนะ จริงๆของพี่เนี่ยจริงๆพี่ ขาดไอ้ช่วงแบบ สิบห้าใบแรกไปไง เพราะว่าไปดวลกับตัวปลอมวันแรกครับ ไม่งั้นนะพี่บอกเลยว่าพี่ไม่ไม่ต้องลุยด่านโรงเรียนมาสุดท้ายเลยนะ จริงๆเหลือเลยแหละ อืม อันนี้ก็ลุยไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันพอดีนะครับ ซึ่งซึ่งพี่มองว่ากิจกรรมพวกนี้ถ้าใครแบบ ดองของไว้ใช้มันก็คุ้มนะ พอถามว่ามันก็ได้คุ้มเลยแหละ อย่างตามังกรมังกรอะไรอย่างเงี้ย อืมครับ ก็ถือว่าดวงไม่เกลือนะ ซึ่งไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนใครจะให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วเนาะ ในวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ในการสุ่มครับสวัสดีครับ